มีมีระเบิดแบบเป็นเพชรด้วย
ปิ้ว
ไม่ไม่ชวนไม่ชวน
อุ้ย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  โอ้ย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 
เดียวไลท์ไหม
ไปหาคุณโบ๊ทก่อนเลย ไปหาคุณโบ๊ท เอาเอาเต้นเต้นเต้นแล้ววิ่งเอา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 
เอาเฮ้ย บอลไอ้เหี้ยบอล
เอาเอา ทำไมวาง เอาคุณโบ๊ททำอะไร เอา
ดูน่ารักมากใช่ไหม
คุณโบ๊ททำอะไรนี่จะต้องเป็นคุณ
เละเละ
Was at this moment Jack
อ้าวชิป บายบายทุกคน
เจอดูตัวนี้จะหลอนแล้ว
จ้า
อุ้ย บัม
แย่ เฮ้ยพี่ยา เล่แอปโหลดเด้อ
เอาเอา เอาเอาเอาเฟิร์สเฟิร์สเฟิร์สเกิดอะไรขึ้นเฟิร์สแบบ
ผีมาเว
โดน โดนหลอกเต็ม
มาเว โอ้แย่นี่แย่จริง ผีมาเว ผีมาเว
โดนหลอกเต็มเลยตอนเนี้ย
มาเว ผีมาเว
เอา เออไม่ไม่เก็บหรอก
เฮ้ยติดอะไรไปแล้ว ไอ้ นี่ไงปล่อยระเบิดก่อนตายไงแกล้ง
ใจเกเร
เอาเอาเอา คุณโบ๊ททำอะไร หมอนทำอะไร
แล้วผมก็ต้องขอตังค์จากคนเนี่ย
คุณโบ๊ท
ต่อยคุณแน่
วะ น้ำคุงเราอย่าเพิ่งฆ่ากัน เราอย่าเพิ่งฆ่ากันอ้าว อ้าวผมเดินมาหาระเบิดเองผมไม่เกี่ยวแล้ว ไปจิตตา
เอาเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย เฮ้ย พี่ดูดิมันชนะแล้ว ผีหายตัว
อ่าอ่าผมผมไปหลอกคนม่อนก็ได้
ไม่ตายโง่ตอนนั้นผมไอ้นี่อยู่
ตาช่วยเยี่ยมันตาคอยต่อ
ร้องดิร้องดิร้องดิร้อง นั่นช่วยเหรอนั่นช่วยเหรอนั่นช่วยเหรอ
ร้อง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 
เอ้าโอ้มองแล้วคุณคุณน้ำไม่ได้โอเคเนี่ย โอ้แล้วมันแล้วคุณน้ำไม่ได้
คุณบอส ป้าโดน เมื่อกี้ถามเลยคุณโบ ฝากลูกเมีย ไม่ฝากลูกเมียแล้วผมตาย ผมขอโทษ
โบ๊ทได้นะคุณโบ๊ทได้นะ ได้นะคุณโบ๊ทได้นะ
ไม่ไม่ไม่อย่าอย่า ช่วยด้วย ผมทำอะไรไม่ได้แล้วนอกจากเดินหนีผีเนี่ยตอนเนี้ย พันธมิตรเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยปาไปเลยปิ้วด้วยคุณ
กูเลย
คุณน้ำครับสวัสดีครับ สวัสดีครับ
มาดิมาดิมาต่อมาต่อ โอเคได้ได้ได้ เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยไอ้สัตว์เราตายก่อนได้พันธมิตรป่ะดิ
ว่าผมรังแกคุณน้ำ
ไม่แต่คุณเลกัน
คุณน้ำ แบม
ครับ
นี่เหรอคำว่าพันธมิตรอะ
ถ้าไม่กับกูเหรอ ใช่ เอ้าเอ้า ลงลงพันธมิตรกับกูเนี่ย ว่า มึงฆ่ากูเหรอ กูไม่ได้ฆ่ามึงมึงอ่ะเล่นเล่นกูทำไมมึงอ่ะ เฮ้ยส้มเหลือคน
จะฆ่าผมจะฆ่าน้ำส้มโอ้ยยา อ้าว
เฮ้ยคุณม่อน
เอาน้ำ น้ำ น้ำ
ออกไป
ผมจะปลดปล่อยคุณ ออกมา
เอาไม่น่าคุณม่อนเป็นเพราะคุณม่อนผมเลยแพ้นะครับหยอกๆจะไปกับตีก็ดี
ไปกัน ไปกัน ไปกัน
นี่คุณขอ ตายหมู่
อ่า
อ่าผมว่าอ่าผมว่าคุณ
พี่พี่เลวิ่งเร็วจังวะ
ไม่ อ่ะ เกือบ
ตายครับตายตายเออสวย
สถานะแล้วมาหลอกหลอนผมทำไมเนี่ย ผมจะ
สถานะอะไรครับสถานะพี่น้อง เพื่อน
เอา
อ่าน้ำฆ่าตัวตายทำไมวะ
เฮ้ย เขาเป็นคนดี เขารู้มาจากบุญคุณ
งงนะงงนะ